โอเคก็ขอกราบสวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านนะ
Click to unload the weapon. Make sure you bring enough ammo.
อยู่กับผมอเมริกานะครับเกม
Bear in mind that ammo needs to be kept in the chest rig or pockets.
วันนี้เราจะมา เล่น Delta Force กัน
Click on the ammo. Click to confirm your purchase.
ซึ่งโหลดมาวันนี้
Remember to equip meds before meds are categorized into health recovery meds, restore health, debuff removal.
ผมไม่ค่อยอยากจะพูดหรอกเพราะว่าไม่มีอะไรจะพูด นะ
Click to confirm your purchase.
จากนั้นให้ทุกคนดูกันยาวๆเลยผมไม่อยากจะ ผมไม่อยากมีอะไรพูดแล้ว เห็นไหมครับ
All right, sunshine. All right, sunshine.
สามคนนะ สามหน่อห่อเกี๊ยว สามหน่อห่อมรณะ จะรอดเปล่าวะ ผมคิดว่าจะรอดนะคิดว่าไม่น่ารอดนะ
We're landing.
ว่าน่าจะตาย
Let's review the objectives.
ตายหาก่อน
Keep them in mind. Complete the mission for reward.
นี่
Find high-value items and extract.
เฮ้อัตราดอกพ่อสูง ไอเทมสูงจะเปลี่ยนไปได้เหรอ ไป
Keep the following in mind.
ไม่ได้ไม่
Shoot, loot, and pack.
ยิงเก็บของแล้วรีบหนีไปซะ Let's go Let's go
Better be a jackpot waiting for me.
โหสไตล์เดียวกันกับ Call of Duty Mobile เลย ปะวะ เนี่ยของ เอ้ยเอ้ยเหมือนจะมีคนอยู่เหมือนจะมีคนอยู่ทุกคน โอ้ทุกคน มันเหมือนจะมีคนอยู่นะ เด็กๆอย่าไปหาทำนะโอ้ เดี๋ยวเดี๋ยว แตก มีไหม
Watch this position.
อุ้ย นี่ อู้กินนี่ power มีอะไรละ ว้าวว้าว อุ้ยไม่ได้ เออ อุ้ยไม่ได้ โอ้เอ๊ะ
Eyes here.
Let's go here.
อัน มี เสียไปเลยปะ ชีวิตโอ้ไม่มีโอ้ไอ้นี่ของดี ของดีหมดแหละทุกคน โอ้ทุกคนมีแต่ของดีจังนั้นเลย เสียว่ะ สู้หนี เดี๋ยวดิ น็อกดาวน์ กดแผนที่เพื่อดูคอนเมนต์ด้านบน อ๋อ ต่อไป ต่อไป คำอุ้ย ถ้าเกิดคลิปนี้มีคำหยาบผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ Let's go. มีอะไรไหม เฮ้ย โดน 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 โดนของโปรเลย ของโปรเลย โอ้ แอปเปิล ไม่ใครคิดเปิลผมก็ต้องขอโทษด้วยนะครับ ในการรอพ่อแม่ผมที่โรงเรียนโคตรเยอะ เสียงกระจกคน เฮ้ย อันนี้อะไร พลังงานดับใช้ได้เมื่อตอนเปิดไฟฟ้า โอ้ยเหี้ย เรา เอ้ย เขียนสีแดง เขียนสีแดงด้วย เราต้องค่อยๆไป เราต้องย่องไป ต้องย่องไป ดูอุปกรณ์ดิ โอ้ ขึ้นไม่ได้ เอ้ย ทุกคนมาแล้ว ดีเว้ย โอ้ ไม่มีอะไรเลย ไอ้เหี้ยนี้ดี โอ้ เดี๋ยว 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 อันนี้แหละ เดี๋ยว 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 อันนี้แหละ เมื่อกี้อะไรวะ เมื่อกี้อะไรวะ เครื่องวัดอุณหภูมิ What the hell นี่ อันนี้อะไร ไม่มี โอ้ย ฟรี ว้าว ไม่มีอะไรเลย เราต้องไปหา ไม่ไหวนะ ทุกคนยังจำไอ้เกม Call of Duty ที่ผมเคยเล่นไปเมื่อตอนหลายปีก่อนได้ไหม ใช่ คือแบบเดียวกันเลยอะ แค่มันคล้ายๆกัน แต่ระบบวิ คือ แต่ว่าในระบบโหมดนี้ โคตรเหมือน Battle Royale อะ โคตรเหมือนอะ กูว่าไม่เสี่ยงชีวิตดีกว่า แต่กูยอมตาย ไปไหนดี โยนลงน้ำเอง อ๋อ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 18บวก ไม่มีของเลย เฮีย พี่เก็บไปไหนแล้ววะเอาไปทางนั้นทำไม อันนี้เป็นไงอ่ะ จีจี นี่ ทม ไม่รู้กูด้วยว่ากูอยู่ด้านหลัง ว้าวกระสุน ว่าแต่มาทำไมวะ มันผ่านเหี้ยวะ ตุ๊ด ไม่ใช่
อาบน้ำแล้วเหรอ พ่อกับแม่อะ
พลาดเลย ฮะ
พ่อกับแม่
ไม่รู้ ไอ้เหี้ยโอ้ ศูนย์ปะ ไม่ใช่ศูนย์ เฮ้ยเก้า เก้า เจ็ดไม่ใช่ 0 8นี่ไง908ว้าวเพลง โอ้โหเหี้ย กูได้แต่เพลงเสียงเนี่ยนะ โอ้อยากจะบ้าตายมากทุกคน บ้าตายอารวัน โอมแล้วต้อง รีบไปที่ เดิม
We can extract from here.
ทุกคนโอ้ทุกคนเราจะหนีไปได้ไหม โอเค พอผมได้แท็บเล็ตอันนี้มาผมก็โหลดเกมเพียบเลย จิมมี่จิมมี่ แล้วทุกคน คานไป อ้าวเฮ้ย นึกว่าจะคานไปได้อะทุกคน ฮะ แล้วมันทุกส่วนกำแพง ไม่รู้เลย What อันนี้ทางเดิมใช่ไหม ทางเดิมปะอ๋อทางเดิมจริงด้วย ทำจริงทำจะมี โอ้ 1 8 1 8เลยวะ182ได้เป็น ตรงไหนว่าประตูลับอะ ทุกคนตรงไหนคือประตูลับ อะไรคือประตูลับวะ ตรงไหน นี่ห้องไหน ว้าว ไม่มีอะไรเลย เอ๊ะ เอ๊ะ นี่คืออะไร ล้ม เออสงสัยมานานละไอห้องนี้อะไร เออว่าไอห้องนี้คือห้องอะไรวะ ห้องนี้ปะ เอ๊ะ ไม่มีอะไรเลย เข้าไปอยู่ด้านนอกกันหมดแล้ว เสียงอะไรวะ อ้า กูจะชุบตัวเอง เอาบ้าบ้า ตรงนี้ดูให้จบๆไปเลย20 นาที มันต้องมีอย่างออกไป เอาอันนี้ก็ไม่พอ เนี่ย โอ้เนี่ย ว่าแต่เรามีโจร UAV เรามี UAV อ๋ออีกกองนี่ไม่จำเป็น แต่ดูเราว่าจำเป็น ได้เฮ้ย อยากตบหัวกระบาลเจ้าของเกม ตอนนี้ กูรู้ไอ้เหี้ย มันตรงไหนอ่ะ ไม่เอาแบตเตอรี่ แบตเตอรี่เราไม่ ค่อย ใช้ได้ มืดโอ้ลูกซองพอยแบงค์ ว้า จิมมี่จิมมี่จิมมี่ โอ้ไม่แข็ง เมื่อยแขน เพราะว่า นอนกับหลังเวลานาน มัน แล้วว่ากลับดีกว่า เซฟ ไม่มีทางไปได้ เก้อ วางไม่ได้ อะ เสียงอะไรวะ โอ้ห้องประชุม ทหาร ต้องสอนแนมด้วย power ไม่มีอะไร เอ๊ะทาง มาจากที่กูหามานาน โอ้ตัวใครพูดวะ โอ้ตัว <coughs> โอ้ย ไม่แค่นี้ จะรอดแล้วคำกูรอดแล้ว กูจะรอดแล้ว กูรอดแล้ว เอายังไม่เปิดเหรอ กูนึกว่าเปิดแล้วทุกคนดูดิ โอ้ยอัดมา18 นาทีแล้ว
Get out of here. Let's go. We can extract from here.
ไม่กูหนี ทุกคนผมรอดแล้ว
The extra basket.
ผมจะภารกิจแล้วยินดีต้อนรับกลับ
Almost slipped up there.
ผมก็สุดเฟ่ โอ้โหนี่ก็เลยเยี่ยมโห17 นาทีเวสว้าวแมทช์หุยสองสีนสังหารแปด ถึงได้ไม่ต้องสงสัยมีอุปกรณ์โอ้โหหลายกระบอกแล้วเนี่ยโอ้โหทุกคนดูดิโอ้โหทำไมเขาเก็บมาได้เยอะจังวะแล้วโดนอ๋อเนี่ยเก็บมาเป็นแสนอะเอาล่ะถ้าเกิดชอบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด Subscribe
The purchases at auction house are now unlocked.
ให้ผมด้วยนะครับสำหรับคลิปนี้ขอลาไปก่อนสวัสดีครับบ๊ายบายติดตามด้วย
Now you can get better supplies.